ฝึกโยคะกับจอยที่บ้าน ช่วยยืด hamstring นะคะ ท่าง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากล้มตัวลงนอนนะคะ วางเท้าซ้ายขวาราบลงกับพื้นเลยนะคะ นอนนะคะ นอนราบลงกับพื้นพยายามดัน เขม่าท้องนะคะ ดันหลังให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ นอนเหยียดเท้าไป ด้านเหยียดเท้าซ้ายขึ้นด้านบนนะคะ หายใจเข้ายก หน้าผากหาแข้งค่ะ 4 3 2 1 วางศีรษะลงค่ะ คลายค่ะ เปลี่ยนสลับข้างค่ะ ยกขา ขวาขึ้น เอาข้อมือจับที่ข้อเท้าขวาค่ะ แล้วหายใจเข้า หายใจออก ยกศีรษะขึ้นหาหน้าแข้งค่ะ 4 3 2 1 คลายค่ะ สลับข้างค่ะ ทำสัก 3-5 รอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ศีรษะขึ้นหาหน้าค่ะ หาหัวเข่านะคะ ค้างไว้ 2 1 สลับข้างค่ะ จับข้อเท้า ขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ ยกศีรษะขึ้นหาหัวเข่า พยายามให้สะโพกติดพื้นทั้งสองข้างนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 เราเน้นที่การยืด hamstring นะคะในวันนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสว่าท่าได้ไม่ได้แค่ไหนนะคะ กอดเข่าชิดอกค่ะ หายใจออก ยกศีรษะขึ้นหาเข่าทำหลังโค้งๆนะคะ กลิ้งซ้าย กลิ้งขวานะคะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่านี้จะเป็นท่าพื้นฐานก่อนที่เราจะขึ้นท่ายากได้นะคะ ต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าขาจะสามารถเหยียดตึงได้นะคะ ฝึกใหม่ๆขายังงออยู่เป็นเรื่องปกติทุกคนเป็นนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะสามารถร่างกายเราจะยืดเหยียดเพิ่มมากขึ้น แล้วมันจะสามารถตึงได้เองอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ